บ แม่ครัวมนต์ มื้อนี้เจ้าคือจัดคักแต่ว่า
อันนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้จักครับผม
คือทอดไข่ค่ะ
เอา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้ย สร้างว่าเนาะ
อันนี้มันคือปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ครับผม แล้วนี่นะครับ
อันนี้ข้าวผัดปูจานใหญ่ถาดใหญ่ถาดยักษ์ จุกค่ะ
โอ้ พี่น้องเอ๋ย
สุดยอดเลยเมนูวันนี้
คือมีแตะปูแต่นอกมันนี่เนาะ อันนี้นะครับ
อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้ปูไข่ดองน้ำปลา อันนี้คือปูไข่ดองน้ำปลานะคะทุกคน เซตนี้แบบบอกไว้เลยว่าอร่อย
แพงมาก
แพงมากด้วยทุกคน อันนี้นี่โคตรแพงอีกค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้โคตรปู พี่น้องขอโทษหลายๆ ที่มนต์เว้าบ่ม่วนบ่สุภาพ มนต์เว้าหยอกซื่อเด้อจ้า อย่าถือสามนต์เด้อ อันนี้คือไข่ ปูไข่ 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 พี่น้องจ้า นึ่งปูไข่มาเด้อพี่น้อง 1 กิโลกรัมค่ะ
ครับผม นี่นะครับ
ซีฟู้ด ซีฟู้ด
โอ้โห แต่ที่ชอบที่สุดคือตัวนี้ครับผม
โอ้ย ไม่เอา มันเอาปูนึ่ง
โอ้ย โอเคพี่น้อง
มาค่ะ มากินนำกันเลยบาดนี่
พี่น้อง มึงบรรยากาศหม่องบ่าวเพชรมาครับผม ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะมนนะ
เขาเรียกฟาร์มปูนิ่ม
ไม่ใช่อันนั้นนะ สไลเดอร์หรืออะไรนะ
สไลเดอร์ค่ะ
พี่น้องเมืองหม่องบ่าวเพชรมากินมื้อนี้ โอ้ย บรรยากาศบ่อยากให้เว้าเลย อันนี้ก็มันเป็นหม่องให้เด็กน้อยเล่นน้ำ หรือผู้ใหญ่ก็เล่นได้ มีรีสอร์ทให้พักพร้อมพี่น้อง รีสอร์ทแต่คืนเท่าใดบ่รู้ คันได้เคยถามพี่น้องเอ้ย มันเป็นฟาร์มปูนิ่ม มันจะเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับปูเป็นส่วนมากพี่น้องเอ้ย อันนี้คือบรรยากาศร้านครับผม หรูหราอลังการ วี <laughs> บรรยากาศร้าน แต่เราไม่ได้ไปถ่ายห้องครัวนะครับ เพราะว่ามันเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ บ่อยากรบกวนนั่นแหละเนาะ โอเค พี่น้องมาๆ ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการ
พี่น้อง มื้อนี้อลังการงานสร้างมากครับผม
พี่แก้วกิน
เอากินมาเนี่ยครับ แต่พี่แก้วคือพี่น้องรู้แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเด้อ
เรามีเหตุผลของเพิ่นนะครับ
แซ่บแซ่บนำกัน
อันนี้ปูไส้ใหญ่เลย
ขอบคุณค่ะ น้องมนต์ใจดีอีกแล้ว
มาพ่อตักให้มนต์นี่มา
น้องมนต์น่ารักอีกแล้ว โอ้ย พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เย็นสบาย
นั่งเยี่ยมหน้าบ้านที่นั่งได้กินกับปู
อันนี้เป่าวุ้นจิ้นตัดสินนะพี่น้อง
บันนอก
โอ้ย คิดฮอดตอนปลาแดกเด้
อันนี้มันเป็นแนวทุบกำปูเนาะ
แม่นจ้ะ กามปูจ้ะ กามปู โอ้ย ไข่
เอาน้ำมนต์กินมาเด้อ บัดนี้น้ำมนต์กินได้เลย
จ้ะ กินเลย กินเลย เพราะมันเบิ่งลูกอยู่ กินเลย นี่
มา เฮามากินปู เฮามากินอันนี้ก่อนบ่
อันนี้ข้าวผัด
มา มาครับ
ปูเลย มา มา มา
นี่เนื้อปู
พี่น้อง กับพี่แก้วคนละตัวพ่อ
ปูไข่ค่ะ
ปูไข่ดองน้ำปลาพี่น้องมา
สดๆ ค่ะ วันนี้ปอบแก้ว
ครับ
ปอบกระสือ อัน <laughs> กินของดิบอีกแล้วค่ะ
เอา อันว่าเบียก็บ่เคยกินว่าไปเจอเฮ็ดคือพี่แก้วนะครับเด้อ
พี่แก้วก็กินบ่เป็นดอกจ้าของ
น้ำจิ้มเข้าไป
เดาโลดเฮาเดากินโลด
เขาต้องอันแกะมากิน
แกะเพราะว่ามันติดจ้ะมันติดได้ก็ดอกเขาต้องแกะออกมาตะกอนจ้าแล้วก็ใช้มันมา
ได้พี่น้อง
เข้ากับน้ำจิ้มมันจ้ะ
แซ่บดีพี่น้องจ้า
แม่นบ่
บื้อสองไอ้น้อง
คนเลย
ครับผมขอตัวได้พี่น้อง
มันข้อ
ขอบอกได้พี่น้องนี่แหละคำว่าปูสดสดของแท้ได้พี่น้องเด้อ
ชั่วมาข้อเลยพี่น้อง
มันปูสดของแท้ได้พี่น้องเด้อมันสดอีหลีครับ
พี่น้องอันพี่น้องจ้ายัน
โอ้ยขอบคุณครับผม
เอาเครื่องใส่หลายๆคนๆสดเลยปะเนี่ย
ครับขอบคุณครับ สดเลยเลยพี่น้อง
จ้า
นี่ของมันอ่ะ มันต้องกินอย่างนี้นะคะ
เป็นจังไดน้ำจิ้มโอเค
น้ำจิ้มก็แซ่บครับพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเดี๋ยวหน่อย
น้ำจิ้มคือโอเคค่ะแท้
พี่น้อง
แน่นอนอยู่แล้วพี่แก้ว
ว่าไงครับ
อุ้ยสดดีดีเนาะ
รสชาติ
หวาน
ไข่มันอ่ะ
ว่าเป็นกินเป็นตาแซ่บมันก็น่าพี่แก้วกินที่มีเสียงบ่เนาะ
ใช้ลองเฮ็ดเส้นแมงดาดู
ปฏิเก่าหูดังซะละ
มวนดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่แก้วอันช่วยเถอะเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อจ้า
เออ
พี่แก้วถนัดแต่สีกปลาแดกเด้อค่ะเด้อ
ครับ
บ่คาบนี่กินรู้รู้พี่น้องจ้าคาบต่อไปถ้าเบิ่งเด้อจ้ามื้อแรง
ครับ
ปลาแดกนั่นแหละช่วงใช้ปลาแดก
โอ้ยพี่น้องยอมรับอีหลีว่าสุดยอดอีหลี
ปลาแดกของแก้วนั่นกล้วยนั่นล่ะ
ค่ะ
หวานบ่เผ็ด
หวานครับพี่เจ้าแซ่บอีหลีครับ
สด
สมราคา มันแบบบ่งบอกบ่ถือเลยว่ามันแซ่บอะพี่น้อง สมกับราคา
น้องมะนาวแซ่บบ่ลูกกินปู
โอเคเลย
อันนี้ปู
สุดยอดเลย
นี่เป็น
เขาเอาจานไม่เขาใส่เปลือกเขาก็ใส่ถ้วยไว้สักก้อนเก็บเอามาใส่นี่ล่ะใส่ถ้วยไว้จังขอจานเขามั่งสีสันจะแซ่บกันนะ
แซ่บพี่แก้วแซ่บพี่น้องมาเด้อจ้า มากินน้ำกัน
กุ้งเขาสดเนาะเป็นปูเขาสดเนาะ
มันเป็นปูแบบเขาเจ้าเลี้ยงเอง
เลี้ยงในฟาร์มเลย
เลี้ยงในฟาร์มเลย
บอกมันว่าเขาน่าจะเอาแบบรุ่นนี้
เขาเจ้าเลี้ยงเอง
น้ำปลาเนาะ
เพื่อเอามาเฮ็ดให้ลูกค้าโดยเฉพาะ
ตัวน้อย แม่นบอก
มันก็สิบ่แซ่บอันนี้ก็แกะกินโอ้ยเนื้อสดเป็นตะนายกินเลยกินเลย
อันนี้พี่น้องอันนี้แบบเป็นโตมันเลยคนละตัวกับพี่แก้ว
อื้อหือกินดิบอีกแล้วเด็ดจัดการเลย
ครับดิบแต่ดิบมันดิบแบบอันนี้คันนี้บอกว่าดิบกับดิบแบบดิบให้โชว์ได้พี่น้อง
แล้วก็ได้จุ จุแบบว่าเอาแบบเนื้อสะเม็นเลยเนาะ
ครับ
จุเนื้อสะเม็นเลย
เบิ่งครับ
น้องมะนาว
จุเลยนะพี่แก้วนะ
นะ เอากินกิน รอเพื่อนกินจ้ะ ได้กินเนื้อปู มะนาวก็กินพอมะนาว
เป็นยังไงเนื้อปูเพชร หวานไหม
อร่อยเหรอ
เนื้อปู
แซลมอนกับแซลมอนเฮือนแล้ว เอานี่ดีเลยมันแซ่บคนละแบบ อันนี้มันแซ่บแบบ ความคาวนี่บ่าวเพชรบอกเลยว่าบ่มีครับ มีแต่หวาน หวานแบบกลิ่นของปูครับพี่น้อง บ่าวเพชรเสียดาย บ่าวเพชรกินอันนี้มาเลยนะ บ่คายเลย ปกติต้องคายออก
แม่นบ่
แต่เสียดายมันอ่อนกินได้เลย แบบเป็น อันนี้มัน
กล้ามเขาก็เนื้อหลาย
ครับ
แม่นบ่
คนละตัวครับพี่แก้ว
เพชรนั่นละกิน พี่แก้วจะได้กินปูนำน้องมนต์ เพชรนั่นละจัดการตัวนี้ก็ได้
พี่เราเหมือนพี่แก้วแซ่บเลย เนื้อหลายค่ะ
เพชรจัดการเลย สิกินปูพี่นำน้องมนต์
เอา ขอบคุณ กินน้ำ
ขอบคุณค่ะ
เนื้อ
กินเนื้อปู กินข้าวด้วย
ปูหนีบมือหนู ปูหนีบมือหนู ปูหนีบมือหนู
เห็นบ่พี่น้อง
ปูหนีบ ปูหนีบ ปูหนีบ
พี่น้อง ปูหนีบอีปิ๊เออ
อันนี้เขาเจ้าก็ทุบมาให้แล้วเด้อเดียว
แม่นบ่
ครับ
แต่ทุบจังใดพี่นะ บ่บอก เอาเพชรจัดการเลยล่ะ บ่
พี่น้องจ๋า กิน
เอาพี่แก้วขึ้นมากินเนาะ
โอ้ย อยากให้น้องเพชรกิน น้องเพชรจัดการเลยจ้ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
จัดการเลย น้องเพชรจัดการเลย มีแต่ไข่
ไข่หลายลุงแก้ว
ไข่หลายเลยค่ะ แกกินนะ เพราะว่ามันคนละปูที่กินอยู่ชายหาดมื้อนั้นเนาะ แม่นบ่ อันนี้เขาเอิ้นปูไข่แม่นบ่
ปูไข่ ขนาดที่เฮากินชายหาด
พี่น้องเบิ่ง มันเต็มดีอีหลีอะ มัน
แม่นแม่น
เขาจะปาด
เขาต้องแกะเบิ่งปานนั้นก็นี่
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย
มันอยู่ทุกมุมเลยอะ
มันใส่มือเลยพี่น้อง ขอโทษหลายๆ เลย
เอ้า ก็ต้องใส่มือตัวเนาะ
สุดยอด
เว้ย ไข่พะโล้ก็งามแท้
เจ้าว่ามากินไข่มันบ่ อะไรจะกินนี่ยังมันบ่กินไข่
พี่เด้ พี่ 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 เนื้อแก้ว
โอ้
เนื้ออกมัน
โอ้
แซ่บ โอ้ย นี่ก็ไข่ สุดยอดใช่ไหมคะ
พี่แก้วนี่น่ารักจังเลย พี่น้องอย่าโทรมาว่ามันตลอด มันของพี่แก้วนะ
อันนี้ขอชิมเลยนะครับเด้อ นี่ยังไง นี่ยังไง ลืมชื่อแม่ก่อน
ผัดผงกะหรี่ค่ะ
มันเป็นปูนิ่มพ่อ
ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
ปัง แซ่บ
แซ่บปะ
แซ่บครับพี่น้อง
พี่ว่าเนี่ยเอาเนื้อมันลูก เนื้อมันก็มี นี่ไงคะ
ไหนลองเฮ็ดดิ ลองเฮ็ดดูเพชร
ไหนเฮ็ดจังได๋
โชว์ให้พี่น้องมันดู อันนั้น
ไหนเฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้อง
เอาบนกิน
หนีบไง เอาลงไปแล้วก็หนีบไง
เอาหัวมันไปประหาร ตัดหัว
ใส่ดูพี่แก้วเฮ็ดนี่ล่ะ
แล้วก็งับลงสิคะ
คมแรง
ๆ กระจกกระจิบก็แตก โอ้
แบนตัด พี่แก้ว ทำไมไม่หนีบให้หมดนะพ่อ
โอ้ เดี๋ยว โอ้
เดี๋ยว หนีบ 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 หนีบ
เอาตรงนี้
เดี๋ยวมันก็เจ็บฟันอีก
โอ้ ครับ
แม่นบ่ล่ะ กระจกเขาแตกซะละ
ต้องมาประหยัด บ่เป็นหยัง
ต้องเอาลงหนีบข้างบน
เนาะ
กระจกแตกซะละ
โอ้ พี่น้อง อันนี้เป็นแนวหนีบแล้ว ขอโทษด้วยครับเด้อ แล้ววันนี้ที่หนีบไว้ให้ หนีบให้น้อง
โอ้ จะเป็นหยัง
บ่ บ่
หนีบโลด
ครับ
หนีบให้น้องมา
มันน่ากินอยู่ค่ะ
เยี่ยมครับ
โอ้ อากาศดีเย็นดีเด้เนาะ
อันนี้พี่แก้วบ่กินเด้อ บ่แม่นว่าบ่ไปกินคนเดียวเด้อ
จ้า ยกให้แล้วบ่กินจ้า
ปลามาตอดขา
มีปลาให้บ่ล่ะ
มีปลาเล็ก
บ่ถนัดปูนิบจ้า ถนัดอันจุจุจุจ้า
ครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้มันอยากอันนั้นเนาะพี่แก้ว ตัวนี้บ่สดอยู่ แต่ว่ามันบ่ไข่ครับ คือตัวผมกิน
บ่ปานใดมันบ่
ปานใดคือกันนะครับ
จ้า ปานใด
ครับ เพิ่นอยากแพ้ตัวนั้นจักหน่อย
อร่อยไหมคะ
น้องมนต์เดี๋ยวสลับกันเด้อ น้องมะนาวฝั่งนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
เอามาฝั่งนี้
บ่ว่านั่งอยู่มุ่นแล้วจังบ่ดิ้น
บ่ น้องมนต์กินบ่แซ่บ
มื้อนั้นมื้อผมไปหาน้องตุน น้องตุนหอมบ้านนาเรานี่แหละ เว้าพื้นได้เพราะว่าน้องชายครับผม จัดซื้อปูนี่สู่เพิ่นกินนำกัน เพิ่นก็มากมากเลย ปูดองไข่ดองน้ำปลาเนี่ย
ใช่ น้องตุนชอบกินปู
เพิ่นมักปูไข่ดองน้ำปลา เพิ่นมัก อ้ายซื้อสู่กินสองสามโตเนาะ
อร่อยนะคะลูก กินข้าวผัด
ครับ
มาน่ากินข้าวผัด
อันนี้ว่าของมัน
แม่นค่ะ มันเป็นซีฟู้ด
ไข่แน่นเป็นตะนายไม่ตะไคร้
บอกเลยว่าไข่มาก ไข่แน่นนึกเลย กระดาษทิชชู่ที่
พี่แก้วว่าเราสิไปเอาน้ำ
โอ้
แก้วว่า
เอากินเนี่ย น้ำมันต์เราไปแยกกันดูเราด้วยอยู่พี่น้อง <laughs> เอามาเป็นแนวมาตรงนี้นะ มันยังเห็น
ต้องเตรียมกันเนาะ
เออครับ
ดีนะเนี่ย ฝนบ่ตก
แต่ว่าคันเฮานั่งอยู่หม่องนี้ คันฝนตก พี่แก้วว่าสิเป็นตาเย็นอยู่เด้อ น้องมนต์ว่า ฝนสิสาดใส่เฮา
เมื่อกี้นี่เพิ่นคือเฮ็ดเป็น คือยังฝนใส่เฮา มันคือบ่มีแล้ว
เครื่องระบายอากาศ
ข้าวก่อนข้าว
เอามากินข้าวผัดบ่ โอ้ เก่งจุงโบย เก่งจุงโบย
กินนำใส่หัวนำ ทั้งกินทั้งใส่
กินเยอะ กินเยอะ
กินค่ะ
นี่ยังละกะมาคือเป็นต้มมันยุ่งกัด
ยุ่ง
เพชรอยู่ในนี่เขาก็มีแต่เนื้อเด้เพชรนี่
อันไหนครับ
อันนี้เขา
แม่นค่ะพี่แก้ว
น้องมนต์มันบอก
แม่น
มันจะเนื้อ
จ้า นี่มันก็มีเนื้อเขานี่
บางทีอันบ่าวเพชรน่ะ บางทีก็กินอันแบบบ่ละเอียดหมดเลยพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้หลังไมค์ก็แกะจนหมด
บ่ให้เหลือซาก
เมนูเนี่ยก็แซ่บ
ตอนนี้ถ่ายคลิปก็เลยอยากเฝ้าอยากกินแบบเป็นเนื้อเป็นเนื้อให้พี่น้องเบิ่งนะพี่แก้ว แต่ว่าบัดนี้หลังไมค์แล้วก็หาเล่มเด้อพี่น้องวันนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็นอนที่มาเล่มน่ะพอดีเป็นชั่วโมงคลิปนะ <laughs> บ่ได้ลงหรอก แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โอ้ย ผู้เขาเจ้า ถ้าเดียวเพิ่นว่า โอ้ย บ่าวเพชรเจ้าอย่าอ้อยคักแล้วก็อยากอยู่ว่าเด้
เป็นตาแซ่บเนาะเพชรเนี่ย
ตอนนี้มัน อันนี้บ่เป็นบ่ความรู้สึกของเจ้าของนะว่า
ค่ะพี่แก้ว เนื้อแน่นมาก
นี่เนื้อเขาก็แน่นแม่
บ่เป็นว่า มันก็จากความรู้สึก
ของพ่อชอบกินดิบ
ปูไข่ดองน้ำปลานี่แซ่บมาก
อีกสักตัวไหม
พอแล้วครับพี่แก้ว
แม่นบ่
พอครับ พอครับ
พอแล้ว เยอะแล้ว เต็มโต๊ะอยู่เลย
ปูเนี่ยแหละ
เต็มโต๊ะยังกินไม่หมดเลย
ช่วยเก็บกินนะนี่
นี่ค่ะ หาพักหาพวกอะ ตัวเองสั่ง ตัวเองสั่งมีการ
แต่ว่าปูนี่นะครับ
พ่ออิ่มหรือยังคะ
อิ่มนะ
สลับกัน สลับกัน สลับกันกิน ยังไม่อิ่มก็
ก็เขาลูก
แม่ก็มันกินหัว
เหียเบิด <laughs> ก่อนน้ำคายน้ำ
กินข้าวผัดให้กินปู
มันเป็น
กินข้าวนำกับปูนำค่ะ มีเขาชิงช้าให้ บรรยากาศแบบ
โอ้ย เพิ่นไปจับชิงช้า เพิ่นบ่ยอมปล่อยเลย เพิ่นถืกใจเพิ่นคัก
บรรยากาศตอนแลงคือสิดีนะ เกี่ยวกับว่า
แก้วน้ำพี่แก้ว
แก้ว แก้ว
ขอบคุณค่ะ
โอเค พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละ เอากันหลังไมค์เนาะค่ะ
หลังไมค์พี่น้อง
เพราะว่ายังไงก็ต้องเรียบ เอาให้เรียบ
ครับผม
เห็นหน้าเงียบๆ กับฟาดเรียบนะคะ แต่ก็ดูนะไม่เงียบนะจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ พี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ
ฟังแต่ชื่อก็พอเลยพี่น้อง
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณพี่แก้ว ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเลี้ยงปู ขอบคุณอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ขอบคุณ FC พี่แก้ว แล้วก็ FC มนต์ด้วย
ใช่ FC พี่แก้วถึงไม่ได้ทำช่อง แต่ FC มากกว่า
บอกพี่น้องอย่างหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
เดี๋ยวจะบอกความลับพี่น้องก่อน คือพี่แก้วปลื้มทุกคน ปลื้ม FC
เอ็นดูผู้เฒ่าเหี่ยวๆ ย่านๆ เด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
คนบอกว่า FC น้องมนต์คือน่าฮักแท้ แม่น มาเล่นนำพี่แก้วดีดีมนต์เถอะ มนต์ก็ดีใจนำพี่น้องจ๋า
บ่แน่บ่นอน ในอนาคตอาจจะเห็นออกกล้องพี่น้องเนาะพี่แก้วเนาะ
บ่โดน บ่โดน
บ่โดนครับผม
บ่โดนจ้า
ค่ะ โอเค
ตอนนี้ค่ะ ให้ความมั่นใจมากครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ